พี่ชิดเคยตกหลุมรักไหมครับ
ผมตกหลุมรัก Sonus faber
ครับ
แล้วก็อยู่กับ Sonus มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว รักฝังใจด้วย
โอ้โห ผมชอบคำนี้ครับพี่ รุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้เนี่ยคือรุ่นอะไรครับ
อ่าเป็น Amati Homage นะครับ
ครับผม
ซึ่งผมจะใช้คำว่าเป็นตำนาน
อืมทำไมเขาถึงเป็นตำนานครับ
เพราะนี่คือเป็น Amati G ไฟว์
จี ไฟว์ เนี่ยหมายถึงรุ่นที่
Gen ที่ห้า
เจน เจนที่ห้าแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่เขาผ่านมาถึงเจนที่ห้าแล้ว
ใช่ครับ
พี่ชิดช่วยเล่าให้ตั้งแต่ตั้งแต่เจนแรกจนถึงเจนนี้เลยได้ไหมครับ
คือเริ่มตั้งแต่เมื่อย้อนไปอาจจะนิดนึงนะครับ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่ Sonus เขาประสบความสำเร็จรุ่น Extrema ที่เป็นลำโพง Bookshelf และตอนนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่
ครับ
แล้วก็มาผลิตลำโพงตั้งพื้น ซึ่งเริ่มแรกเลยเขาใช้ชื่อว่าเป็น Amati Homage คือความหมายก็คือว่าประมาณว่าให้ความอบอุ่น
อืม
นะครับ
อืม
ตั้งแต่นั้นมา
ครับ
จนณปัจจุบันก็เปลี่ยนรุ่นมาเรื่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็จะเป็น Tradition นะครับ จนมาณปัจจุบันนี้เป็น จี ไฟว์
อืม
นะครับ ล่าสุดเลยเขาออกแบบมาแค่ส่งไวโอลิน
อืม ใช่เลยผมเห็นแล้วผมนึกนึกถึงไวโอลินเลยแหละ
นะครับ ครับ แล้วก็เป็นสีกาไฟ
ครับ
ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็น Amati Tradition เนี่ยเขาทำสีเวนเก้
ครับ
สี red maple นะครับ พอมารุ่น Gen G ไฟว์ เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มสีกาไฟขึ้นมาอีกสีหนึ่ง
ครับ รุ่น จี ไฟว์ เนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้างครับ
ครับ อาจจะเท้าความนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย Amati ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเขาจะทำเป็นลำโพงเป็นตู้เปิด
ครับ อ๋อครับผม
นะฮะตั้งแต่รุ่นแรกมาเลยจนมาถึงรุ่น
ครับ
จี ไฟว์ นี่ก็เป็นทำเป็นตู้เปิดมาตลอดนะครับ ซึ่งตู้เปิดเนี่ยมันจะช่วยให้เรื่องของ power amp เราจะไม่กินกระแสมากเกินไป ไม่ทำงานหนักมากจนเกินไป
ครับผม
นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีนะครับ Sonus ได้ออกแบบเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Stealth UltraFlex นะครับ
คือ คือยังไงครับ Stealth เนี่ยผมเคยได้ยินมาก่อนแล้วว่ามันเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีล่องหน
ใช่ครับ
ครับ
คืออ่าอย่างที่บอกแล้วครับคุณชัยวัฒน์ว่าปัญหาเนี่ยคือเวลาตัววูฟเฟอร์ทำงานเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีลม
อ่าใช่ครับ
กระแทกมาด้านหลัง
อัดลมออกไปข้างหลัง
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าไม่มีเทคโนโลยีตัวนี้ Stealth UltraFlex ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เบสบวม
อ๋อ
นะครับ ระยะ
ครับ
การตั้งของลำโพงเนี่ยอาจจะจากเดิมอาจจะห่างออกมาไม่มากแต่กลายเป็นต้องห่างมาออกมามากๆอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม
ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ set up หรือจัดวาง
อ๋อ
นะครับแต่ทีนี้
ครับ
Sonus เขาจัดการปัญหาตรงนี้
อืม ครับ
ด้วยเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Stealth UltraFlex
อ๋อ
นะครับ
ก็คือ ก็คือเป็นครีบที่อยู่ด้านหลังนี่
ใช่ครับ
ที่อยู่ตรงหน้า ช่อง port
ถูกครับ
อ๋อ คือลมมากระแทกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสลายไปเลย
สลายไปเลย
ไม่ไม่บะบูมกันเอง
ครับล่องหนไปเลย
โอ้โห
นี่คือเทคโนโลยี Stealth
นี่แหละคือคือนักเล่นบางทีเนี่ย
ครับ
ต้องการเล่นลำโพงใหญ่ในห้องที่ไม่ใหญ่มากนัก
ถูกครับ
เขาก็ไปวางชิดมุมนึงอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเขาเจอปัญหาแน่นอน
แน่นอนฮะ
แต่อันนี้เทคโนโลยีนี้ทำให้ปัญหานี้หมดไป
ใช่ครับ
คุณจะได้เบสที่สะอาด
ถูกครับ
ครับผม
นะฮะไม่ได้เบสที่สะอาดแล้วก็ไม่คลาง
อืม
ในกรณีที่ใช้ห้องที่ไม่ใหญ่จนเกินไป
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้มาในส่วนของที่สองเป็นส่วนของ driver
อ๋อ
นะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่ผมได้เปิดให้ให้ฟังไปแล้ว
ครับผม
ว่าทำไมเสียงถึงกว้าง
คือผมอันนี้ผมขอบอกส่วนตัวก่อนว่า Sonus Faber เนี่ยมีเสน่ห์อย่างมากในเรื่องเสียงกลาง
ครับ ครับ
เสียงกลางเนี่ยเขาเขาทำให้เราเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลงโดยเฉพาะเพลงร้องได้
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารุ่นใหม่เนี่ยเสน่ห์ของเสียงกลางยังน่าฟังอยู่
ครับผม
ยังไพเราะอยู่แต่เขากระจายกว้างขึ้นกว่าเดิม
ครับผม ใช่
ไปคือเหมือนกับว่าเขาเขาเขาไม่ได้จีบปากจีบคอแบบแยกเป็นส่วนแล้วล่ะ
ครับ
คือเขาไปกลมกลืนกับแหลมแล้วก็ทุ้มเลย
ถูกครับ
คือกว้างแบบมีองค์ประกอบ
ถูกครับ
ได้สัดส่วน
ใช่ครับ
เพราะเทคโนโลยีจาก driver อันใหม่เนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับอ่าเรียกว่าเป็นอ่าเป็น phase plug
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
ผมผมเปรียบเทียบกับตัวตัวรุ่นเก่านะครับถามว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่คุณชัยวัฒน์พูดว่าทำไมเสียงถึงเสียงกลางถึงกว้างขึ้นชัดขึ้น
ครับ กว้างกว้างจริงๆครับ
ก็เพราะว่าไอ้เทคโนโลยีตัว phase plug ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันทำให้เสียงนี่ใหญ่ขึ้น
อื
ใหญ่และกว้าง
ม
นะครับถ้าเทียบกับตัว Tradition ตัวเก่า
ครับ
นะครับซึ่งแตกต่างได้เลยเพราะว่าผมอยู่กันมาทั้งสองรุ่นเนี่ย
ครับ
ยังไงตัว G ไฟว์ เนี่ยนะครับเสียงกลางเด่นขึ้นชัดชัดเจนมากขึ้นเพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมฮะที่ที่ตัววูฟเฟอร์กับตัวที่คุณชัยวัฒน์อธิบายเมื่อสักครู่ว่าวูฟเฟอร์กับตัวเสียงแหลมสุดเนี่ย
คือ ครับ ครับ
มันไม่มีกลางเข้ามา balance พอเขาใช้เทคโนโลยีตัวนี้ phase plug ตัวนี้เข้ามานะครับทำให้เสียงที่มัน
ครับ
balance แล้วใหญ่และกว้างขึ้นด้วย
โอ้โห
นะครับ
มิน่านะครับ เมื่อสักครู่ผมผมฟังเพลง
ครับ
ก่อนอัดรายการเนี่ย
ฮะ
ผมรู้สึกว่าเสียงเขากว้าง
ครับ
พอนักร้องร้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห เสียงนักร้องไม่ได้กระจุกนะครับ
ครับผม
คือเขากว้างเหมือนแบบอาณาบริเวณเสียงของเขากว้างจริงๆ
ใช่ครับ
คือบางทีเนี่ยเราเราไม่สามารถอธิบายได้ได้ถึงว่าเสียงมันกว้างยังไง
ฮะ
คือต้องลองมาฟังด้วยตัวเอง
ครับผม
เหมือนเอาง่ายๆดีกว่า เหมือนกับว่าเราไม่ได้นั่งฟังลำโพงอะ
ครับ
เราเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ที่กว้างๆ
ฮะ
แล้วนักร้องร้องอยู่แล้วเสียงเขาเต็มอิ่มเขาจัดลำโพงได้ดีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผมพูดถึงตัวเสียงกลางที่เป็น Phase Plug แล้ว
ครับผม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ยังขาดไม่ได้ นั่นคือตัว Spike Vibration นะครับ
โอ้
ตัวนี้แหละ
ครับ
ถ้าออกแบบมาไม่ดีนะครับ
ครับ
จะทำให้เสียงเบสค้าง ความนิ่งของเสียง
ครับ
ก็จะไม่ได้
อืม
นะครับ Sonos จัดการปัญหานี้ทั้งระบบเลย
คือตู้เนี่ย
ครับ
driver เนี่ยถึงจะใช้คุณภาพสูงขนาดไหน
ครับ
ถ้าการจัดวางไม่มั่นคง ไม่นิ่ง
ครับ
ไม่มีเทคโนโลยีอันสลายการสั่นสะเทือนเนี่ย
ใช่ครับ
ทั้งหมดเหมือนเหมือนไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์
แต่พอมีอันนี้ปุ๊บ
ทำให้แก้ปัญหาในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเสียงที่มันสะท้อน
ครับ
นะครับ คือด้วยความนิ่งของเสียงหรือแม้กระทั่งเบสที่มันคางอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดปัญหา
อันนี้ผมยืนยันคำพูดของพี่ได้อย่างหนึ่ง
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมฟังเพลงเนี่ย
ครับ
เสียงทุ้มเนี่ย เวลาเขาตึงปุ๊บเนี่ย เขานิ่ง
ฮะ
นิ่งแล้วแบบเหมือนมีระระลอกด้วย
ครับ
เอาง่ายๆนะครับ ลำโพงที่นิ่ง เสียงนิ่ง
ครับ
กับเสียงไม่นิ่งเนี่ย
ครับ
ฟังดูเวลาเปิดวอลลุ่มที่ดังสักหน่อยหนึ่ง วงเขาจะกว้าง แล้วความกว้างเขาเนี่ยมีความนิ่ง
ใช่ครับ
นี่ นี่คือส่งผลต่อเสียงจริง
และนี่คือ Sonos
ๆ ครับ
ซึ่งผมเคยพูดเมื่อคลิปก่อนๆว่า Sonos เวลาออกแบบลำโพงมาเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะไม่ผลักภาระให้กับลูกค้า
อืม
นี่คือการจัดการปัญหาทุกอย่างเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เล่นได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ครับ
แล้วไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันวุ่นวาย
อืม
นะครับเพื่อที่จะมาส่งเสริมให้เสียงมันดีขึ้น
เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
นะครับแต่ Sonos จัดการปัญหาทุกอย่างให้คุณไว้หมดแล้ว
ครับ พี่ชิดครับ
ครับ
นอกจากการใช้งานที่ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้อง set up อะไรวุ่นวายแล้วเนี่ย
ครับผม
เป็นมิตรกับคนที่แบบ Music Lover แล้วนะครับ
ฮะ
เขายังมีเสน่ห์หรือข้อดีอะไรอีกอย่างหนึ่งครับพี่
เอ่อเป็นลำโพงที่ขับง่ายด้วยครับ
ครับ
ความไวก็ เก้าสิบเอ็ด ดี บี
อ่า
ซึ่ง Amati ที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่
ครับ
เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ขับง่าย
อืม
นะครับ
จากประสบการณ์ของพี่ชิดนะครับ
ครับ
Sonus Faber เนี่ย matching กับแอมอะไรครับ
คุณชัยวัฒน์ครับ
ครับ
แน่นอนว่า power amp เครื่องเสียงเนี่ยนะครับ แต่ละยี่ห้อเขาก็ออกแบบมาเพื่อที่จะให้มีเอกลักษณ์มีมีตัวตนของเป็นของตัวเองนะครับ ถามว่า matching อะไรได้บ้าง McIntosh ก็ได้ Sonos ก็จะไม่เปลี่ยน character ของ McIntosh
อืม ครับ
Audio Research
ครับ
เสียง Audio Research ก็ยังคงอยู่ Sonos ก็ไม่บิดเบือนเสียง Audio Research นะครับ หรือ จะไป matching กับ Pass Lab ก็เหมือนกัน
ครับ
เขาก็ไม่บิดเบือน
อืม
นั่นคือเจตนาเครื่องเสียงแต่ละยี่ห้อที่เขาออกแบบมาเนี่ยครับ ให้เสียงออกมายังไง โซนัสก็ถ่ายทอดออกมาได้ ตามความต้องการ
คือ match กับอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยกินวัตต์เขาก็จะไม่เลือกอะไรมากนัก
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยจะ match กับอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของนักเล่น
ถูกครับ
ว่าชอบเสน่ห์เสียงแบบไหน
ใช่ครับ
ต้องลองมาฟังด้วยตัวเองว่าอ่ะถ้า match กับอันนี้เสียงแบบนี้
ครับ ถูกครับ
ถ้า match กับอีกเครื่องนึงเสน่ห์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกครับ
อ่า
นะฮะ
ครับผม
ซึ่งความหลากหลายเนี่ย ผมผ่านมาเยอะ ไม่ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์ที่
ครับ
ยี่ห้อที่ผมพูดถึง
ครับ
ไม่ใช่แบรนด์เฉพาะที่ เค เอส ถืออยู่
ครับ
นะครับ
อืม
หลายๆแบรนด์
ครับ
เล่นมาจน
จากประสบการณ์ของที่เจอลูกค้าใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
คือเขาเป็นลำโพงที่ คือให้นักเล่นเนี่ยได้เข้าถึงบทเพลงได้แบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก
ง่ายๆ อย่างที่บอกครับ ในเรื่องของการออกแบบ
ครับ
ในเรื่องของกำลังที่ไม่กินวัตต์เก้าสิบเอ็ด
ครับ
ดี บี บางรุ่นก็เก้า ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมี เก้าสิบ แต่ตัวนี้เป็น เก้าสิบเอ็ด ดี บี
อือฮึ
นะครับ ให้กำลังขับ power amp ที่ประมาณสัก สองร้อย วัตต์ ทุกอย่างก็ออกมา perfect แล้ว
อืม
เพราะเขาออกแบบมาทุกสัดส่วน เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยได้การหาอุปกรณ์มาขับเนี่ยง่ายขึ้น ไม่ยุ่งยาก
คือผมมองว่าอิตาลีเนี่ยเป็นชนชาติที่มีความเนี๊ยบ
ครับ
ละเอียด
ครับ
เรียกว่าศิลปะในทุกจุด เขาออกแบบด้วยความสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ
perfect อยู่ในตัวของเขาเองอยู่แล้ว
เนี่ยแหละโซนัสถึงได้ครองใจนักฟังบ้านเรามา
และอีกสิ่งหนึ่งนะครับพี่
ฮะ
ที่ทำให้เราสองคนเนี่ยหลงรักเขาเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
น้ำเสียง
แน่นอนฮะ
น้ำเสียงที่คงเสน่ห์ของความเป็น Sonus faber ได้อย่างเต็มเปี่ยม
แน่นอนครับ
ผมยืนยันนะครับพี่
ฮะ
มีลำโพงหลายคู่ในโลกใบนี้เนี่ย ที่ถ่ายทอด dynamic
ครับ
รายละเอียด
ครับ
มิติเวทีเสียงได้กว้างอลังการเหลือเกิน แต่มีลำโพงไม่กี่คู่หรอกครับ
ครับ
ที่ถ่ายทอดอารมณ์บทเพลง สะกดให้เรานั่งฟังเพลงอยู่ได้เป็นวันๆได้
เข้าถึงอารมณ์เพลงได้
ถูกต้อง
ครับ
และหนึ่งในนั้นคือ
Sonus faber Amati G5
ขอบคุณพี่ชิดมากครับ
สวัสดีครับ